Yeah, boy.
เอ้ยของไม่ยอม drop เลย โอ้
ที่ไหนสักแห่ง
Hello, motherfucker.
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะมองไม่เห็น
ไหนวะ
โอ้ยเกิน
อุ้ยโหกระตุก
สี่ตัว
Okay.
เอ้ยสองเหรอ
เฮ้ยไม่สองตีเลย สองตี
ยาลงบนหลังคา
อุ้ยตก
เออ
ลงมาแล้ว ตีไหนวะเกลือเหมือนเดิม
Yeah, boy.
เอ้ยของไม่ยอม drop เลย ลืมดับของปะเนี่ย น่าจะถังน้ำมัน
เฮ้ยมันลื่นมากเลยนะ ลื่นว่ะเออว่ะลื่นชิบหายเลย เอ้ามันเป็นเพราะด่านอีเวนต์เหรอวะมันเลยกระตุกหน่วง แต่นี่ลื่นมากเลยอะ
ไม่เห็นลื่นเลย
ลื่นมากเลยนะลื่นกว่าตอนเล่นด่านอีเวนต์อีกอะ แบบหมุนปุ๊บติดนิ้วไปเลยอะ
What? What the fuck?
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วตรงบันได
เอายัง <coughs> ได้สองตัว
ฉันไม่มีหมวก มันจะขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยว
สองตัว
มันจะวิ่งขึ้นมา มันไปเก็บศพบอทมั้ง
สองตัวสองตัว เฮ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่งหมอนข้างหลังโอ้ยข้างหลังสองตัวเลย ข้างหลังนู่นนู่นทางนู้นทางนี้ทางนี้
Watch out!
เอาตัวนี้ก่อนไหมมันแอบอยู่แถวนี้แหละ ที่ไหนสักแห่ง
Hello, motherfucker.
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโหสะดุ้งเลย
เฮ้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  เด็ดแต่มอง ทำอะไรไม่ได้
Nice.
เฮ้ยมาแล้วตรงนี้แล้วจะตายแน่เลยวะสองตัวเลย ลอกรั้ว
ฉันไม่มีหมวกด้วย
อยู่ไหนวะมองไม่เห็น
ไหนวะ
น็อกหนึ่งเหลือซ้ายตรงนี้หมอนตรงนี้
Watch out!
อยู่นอกกำแพงเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย โอ้โหเกือบตาย
ฉันไม่มีหมวก หัวฉันว่า
ใช่ล็อกชุดเธอตัวมันใหญ่
ถามจริง ไอ้บ้าแล้วบวมเดียวไม่มีหมวก
ยิงยังไงก็โดนเลยชุดใหญ่เกิน
มีหมวกเมื่อกี้ไม่น็อกหรอก
อ้าวเฮ้ยเขาชุบกันได้เหรอ
มันยิงโดนหัวเมื่อกี้ เม็ดเดียวเลย ไม่มีหมวกเนี่ยหมวกอยู่ไหนหมดเนี่ย
อย่างยังคงเหมือนเดิม รถมาบีบแตรใส่ด้วย รอด มาแล้วมาแล้วโอ้โหรถบิตาบีนรถบิตาบีน วิ่งมาทางนี้เลยอะหมอนทางฉันเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่น็อกโอ้โหถามจริง น็อกอีก
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ ตัวหนึ่ง
Watch out!
หลังกล่องหลังกล่อง กล่องที่มาเหรอว้าวระเบิดมา โอ้โหเด้งเด้ง
ไม่โดนไฟเหรอวะ
ข้างบนวิ่งมาตัวหนึ่งบอทหรือเปล่า
บอท ไปดิปิดตัวกล่องเลยดิยายังไม่มีเลย
มันโดนปาดนะเนี่ยถ้าวิ่งอย่างเงี้ยมันแฟดมา เธอไปโผล่ยิงตรงนู้นก็ได้เนี่ยมอน ยิงได้ฟรีเลยนะ ได้ปะ สวยเอ้า มอนไม่ใช่ดิ โอ้โหเกือบตาย
โอ้ยกระสุนหมด
เกือบตาย
โอ้ยกระสุน
เนี่ยอยู่ในห้องเนี่ย
อ๋อเนี่ยข้างในเนี่ย โอ้ยเกือบตาย มาอีกตัวหนึ่ง โอ้ย
โอ้ย ช่วยด้วยเพื่อน
เอ้ยมันมีกี่ตัวกันแน่เนี่ยทำไมมันเยอะจัง
ชุบก่อนก็ได้ชุบก่อนก็ได้เดี๋ยวอุ๊ย เรียบร้อยเลยว่ะ
มันเยอะจังวะยิงไม่หมด
Enemies ahead!
เวสนะ
แล้วนึงเพื่อนเจ็บมากๆเลยเราอะ
เนี่ยอยู่ห้องน้ำเนี่ย
วันมาแล้วมาแล้วถือไปแล้วถือไปแล้วสวย โอ้ my god
โอ้ย
ด่านนี้เล่นได้แล้วครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรใหม่เลยนะทุกอย่างปกติ
โอ้ไม่มีตำรวจ
มันช่างขาวไปหมดเลยว่ะหมอน
ไม่มีน้ำมันอ่ะ หาดาเซีย
มีอยู่ถังหนึ่ง
สโคปสเปรย์ก็ไม่มีว่ะ
ก็ไม่มีเหมือนกัน ซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้
ซื้อได้ก็ว่าแล้ว
หำตุง
ต้องหา
เฮ้ยหำตุงหำตุงไปว่าอะไรอ่ะ
อุ้ยวาร์ป
ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยโอ้โดนผู้พัฒนาต้มแล้ว
ไม่มีคือรถไฟเหรอวะรถไฟอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแล้วบอกเอาไปอัปเดตอะไรถามจริง
เอา อัปเดตอะไรอ่ะ
โดนต้มแล้ว
อ๋อนี่ไง
Watch out!
ตรงมาร์กกันนะเดินอยู่นะไม่รู้คนหรือเปล่า นี่นน่ะวิ่งอยู่ในขวามือข้างบนเลยจากบนหัวเอาบอด
บัตรชอบมีคูดไกล ผู้ชุบ เบ้อไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยแฟร์ขึ้นขวา
Enemies ahead!
เอ้า
มือว่ะไม่มีสโคปไปยิงว่ะ
ไม่ได้เล่นตั้งนานเพิ่งจะเห็นแฟร์ว่ะ
อะไรวะ การอัปเดตมันต้องอัปเดตลูกเล่นเกมที ไปบ้านนี้เลยนี่ว่ะ เอ๋อยู่ข้างบนเนินนี่ก็กดยิงได้เนี่ย เอา
เฮ้ยเจอเลย โอ้คนเดียว เมื่อกี้มีอีกนะมีใครยิงไม่รู้อะ
ข้างบนเอ้ยเนี่ยโอ้โห
สโคปโอ้โหขอหนึ่งอ้าวได้คูณหก
ขอคูณสาม เฮ้ยปืนมันยิงเยอะจังอะกระสุน
เฮ้ย รอเก็บ airdrop ก่อนเดี๋ยวไปเอารถก่อนแป๊บนึง
อืม วางรถระเบิด นี่ไงขวา
นี่ไง
ข้างหน้า จอด
แล้ว โอ้ยเกิน โอ้ยเดินเอ้ยเอ้ยเอ้ยหมดยังเออสวย รถเบรกไม่อยู่ ไม่มีคุณสีด้วย รถเบรกไม่อยู่อะไหล
เฮ้ย อุ้ยศพเต็มเมืองเลย
ศพเต็มเมืองโอ้ยโอ้โหเยอะเลยโอ้ยระเบิดอย่างเงี้ยโอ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 ้ยยังโอ้ยรถถึกจังอะ
เฮ้ย เจ็บ มาอยู่ตัวเลยออกก่อน
ไอ้รถมันถึกจังตีลังกาโชว์ไปทีนึง
โอ้ยออกตีลังกาเก่งเหลือเกินลองโลดิ
ตีลังกาโชว์ โอ้ยไม่มีโล่โอ้ยมันทำไมไม่มีที่หลบเลยเนี่ย
โลรถมันระเบิดยากขึ้น แค่เนี้ย ทำมาเพื่อการนี้
เฮ้ยรถถึกมากหรือว่าเขายิงไม่โดนวะ หรือว่ารถเรามันถึกวะ เข้าบ้านเดียววะ โอ้ยรถถึกมากเลย
มันยิงกันในบ้านในเมืองนี่ไง
โอ้ยจอดผิดทางลง
แต่ลงมาแล้วชิดกำแพง
โอ้ยลงเข้าบ้านก่อน
อุ้ยเจ็บมากเลยตัวหนึ่งน็อกไปแล้ว
เอ้า
อยู่หลังกำแพงน็อกไปตัวหนึ่ง
อยู่หลังกำแพงหมดเลยวะเดี๋ยวฉันฉีกไปยิง วิ่งขึ้นบนนี้ฉันจะยิงฟรีหน่อย
Hello, motherfucker.
หมอนมันมา มันรู้ วู้ มาซ่อนฉันแน่ มันรู้อ่ะมันวิ่งมารอเลย
กำแพงว่ะ
มันโดนข้างบนยิงด้วยเอาน็อกวะ
เอาเอาตายเอาชิบหายละ
น็อกวะน็อกวะ เอ้ยเพื่อนน็อกเหมือนกันหำตรงน็อกหำตรงน็อกชุบหำตรงก่อน
ชาร์จเลยแล้วกัน โดนหลังยิงว่ะ
ชุบหำตรงก่อน
คุยกับใครอะ
โอ้มันเข้ามาแล้วอ่ะ มันออกได้ปะวะ
ชุบเพื่อนอยู่ หลังมีตัวหนึ่งนะเฮ้ยมันกำลังเดินขึ้นมา
มันจะดันอยู่ตรงกระไดตัวนึง สองตัวเลยวะ วิเอา
โอ้
ระเบิดหลุด
ยังไม่ยิงไม่เข้าอ่ะทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ
ระเบิดหล่นหน้าประตู ระเบิดหลุดได้ไงวะ ไปเลยเพื่อนระเบิดนำวิถีไปอยู่
เฮ้ยหลัง
หมอนโดนข้างบนยิง
ตีนี้หมดโอ้โหโดนหลัง ตายตาย เมื่อกี้ยิงไม่เข้าวะเห็นมาเป้ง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 เลยอะ
ระเบิดนำวิถีอยู่
นี่ไงมาแล้ว
เยอะเกิน
เข้ามาข้างในแล้ว อยู่ข้างหน้าห้องเลยเนี่ย
Marked a location.
เจ็บ
เฮ้ยสองตัวเลยเหรอ
เออ บอกว่ามันเข้ามาแล้ว
ตายเลย
แบบเนี่ยโคตรเนียน
<laughs> เนียนมากเลยมองมาเห็นเลยเนี่ยแดงแป๊ดแป๋เลย
โคตรเนียน
อยู่ด้วยจะได้ช่วยกันเนียน
หาพุ่มอยู่อ่ะ โอ้ยมองแล้วไม่เห็นเลย ปวดตา
Enemies ahead!
airdrop หล่น <laughs> airdrop หล่นบ่อยๆนี่ไง โล่งๆเลยเฮ้ยเขาล้มอยู่เนี่ยสามตูดเอ้าโดนใครยิงล้ม ไม่รู้
Enemies ahead!
เพื่อนยิงไว้ไง
ไม่ใช่ได้คิวด้วยสองตัวเลยอยู่ในบ้าน
ก็ในบ้านสามเลยมั้งน่ะ เอ้า
อุ้ยไม่โดนหัว
มีเพื่อนเขาอยู่ข้างบนอีก
Enemies ahead!
โอ้อยู่ในห้องแล้ววิ่งดึกวิ่งไปในห้องกันแล้ว
ตะเด็ด โอ้โหงูฉก
Enemies ahead!
โอ้โห อ่ะเหลือสองว่ะ
ตรงนี้มันมีหน้าต่างป่ะวะ
เฮ้ย ไฟลวกไฟลวก ไฟมันร้อนไฟมันแรง
เอ้ยระเบิดฉันหมดแล้ว
ไฟเยอร์ ฉันมีระเบิดให้เธอนะหมอน
ใจหมด
ตุ้งโอ้ไอ้ดับไม่ได้ยิงเลย ไอ้ดับไม่ได้ยิงเลย
เอ้าตั้งน้ำแข็งไม่ได้เหรออ๋อนี่ไง
น้ำแข็งไหน ขอดูหน่อยแข็งจริงปะ อุ้ย
เต้น
โอ้ถ้า ไปนอนไหม ไปนอนไหม
เออเออง่วง
<laughs>
เออเออเออ